ครับสวัสดีครับ พาพี่น้องมาขึ้นอ้อยได้เมื่อนี้บ่แม่นกรีดตะอย่างเด้อ เฮ็ดอ้อยพร้อมครับเฮ็ดให้อ้อยพร้อมเอาอ้อยเข้าโรงงานกันโรงงานสิปิดก่อน ไปพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆดอก ลุยนำกัน พูดเลย นั่งละ ลักสูงนะก็เลยได้ยกสูง โอ้พ่อใหญ่ก็มาบ่พ่อใหญ่
ไม่มาแล้วนะเวลาเอาเงิน
โอ้ว่าแม่นกรีดตะอย่างไหม
บ่เอาเบิด เอาเบิดพี่น้องเอ้ย
โอ้เรากะไรสู้ชีวิตได้เรากะไร
เอาทุกอย่างเลย เงินหลายเด้อผู้สาวสมัยเอ้ย
บ่เอาแต่เมียน้อยแม่นบ่
บ่บ่เอาแต่เมียน้อยเอาแต่เมียเฒ่า
<laughs> โอ้พ่อใหญ่ดูป่านนี้เอาเงินไว้ไส
ไม่เงินหลายอยู่เลย ผู้สาวสมัยเอ้ยมาตัวเอาเงินเนี่ย
โอ้ยผู้น่ะเห็นบ่ เรากะไร บุญห้องอันนัดอยู่ว่าซั่น